มะละกอจ้ะมะละกอ ดกว่าซัน สุกแล้วพร้อม อืม เก็บบักหุ่งสุก เก็บบักหุ่งนะ เก็บบักหุ่ง เก็บบักหุ่งสุกนะ อืม นี่ บักหุ่งสุกค่ะ มาเก็บบักหุ่งสุกพู้น บักหุ่งเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่ สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว อืม ต้นบักหุ่งต้นเดียว ต้นเดียวเอาเอาไม้ค้ำยันไว้ว่าซั่น ย้านมันหักย้านมันโค่นเนาะ แต่ว่ามันมีสองกิ่งเด้สองกิ่งขึ้นไป นี่ มาเบิ่งต้นบักหุ่ง พู้นหน่วยสุกมัน เบิ่งสิพาเบิ่งบักม่วงต้นนี้ ต้นน้อยๆเด้นี่ แต่ว่ามีหน่วยแล้ว บักม่วง เบิ่ง เบิ่งต้นบักม่วง มีหน่วยแล้ว มีหน่วยแล้ว ต้นเตี้ยๆเองนะเนี่ย เบิ่ง แต่ว่าให้หน่วยแล้วเนาะ สำหรับต้นบักม่วง นี่นะหน่วยหนึ่ง โอ้ คักหลาย ต้นเตี้ยๆติดดิน แต่มีหน่วยเนาะค่ะเนาะ มะละกอจ้า มะละกอ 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 คักหลาย พูนอันนั้นกล้วยหอม ทางพู้นก็ มะละกอ เบิ่งติล่ะ สุกแล้วพร้อม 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 นี่ เก็บเก็บ อืม โอ้ยก็ย้านมันหล่นลงมาสองหน่วยสามหน่วยย่างอีก จิเอาหน่วยเดียว จิเอาหน่วยเดียว อืมอืมอืม หล่นลงมาพอสองหน่วยนี่เมื่อยเลยเดะ เพราะว่าบ่ได้ต้องการหลายพอปานนั้น ได้แล้ว บักหุ่งสุก นี่ต้นบักหุ่ง หลายกะด้อ กล้วย ต้นกล้วย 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 พู้นบักหุ่ง สิกินเบิด สิกินทัน แต่มีไว้ก็ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนก็มีกินจั่งซี้ล่ะ มาฮอดบ้านแล้วเนาะ นี่นะ สำหรับการไปเก็บบักหุ่งสุกเนาะ บักหุ่งสุกคาต้น ที่เราไปเก็บมานั่นล่ะ